วัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องแชร์เป็น Official นะบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพี่น้องสามโมงกว่าๆครับเฮ้ยสองโมงกว่าๆนะครับอ่าเอ้ยเสือสีแสบตาดีสุดยอดเลยครับโอ้พ่อใหญ่สุกฮะสุดยอดครับยังปีท่านในกระสอบกันสนั่นหวั่นไหวครับพี่น้องครับสุดยอดครับเอ้าเขาว่าห้องแล้วนะเขาบอกไปอยู่เขาว่าแม่เราว่าห้องแล้วแล้ว
ผู้ใด
หอพักนั่นแหละ
ใส่เพิ่นมาว่ามันคืออยู่สิเก่า
เราเฮ็ดแล้วแล้วมื้อนี้แล้วเขาออกแล้ว
เอาบ่ เอาบ่
เขาไปอยู่ได้เลยแล้วว่ะ
ผู้อีพอจะยากมากหนาจะแล่แหละ
ก็แล้วแต่บ่แม่นนะแสงของมึงสะท้อนเขามันเลยแหละเลยแหละแสงมึงสะท้อนเขามันเลยแหละ
บอกสวยเบิ่งหน้าแม่เขาว่า
ขนาดว่าใส่เสื้อสีแสดแล้วหน้ามึงแฮงแหล่ผู้นี้หน้าผู้ขาวขาวขาวฟองเป็นยองใหญ่เอาบทนั่งยากก็ถ่ายอยู่คือบ่ไปนั่งยากแหมพาไพ่มานี่แหมเขาขาดนั่งยาก
บ่ได้เป่าปีนะข่อยออกปีตลอด
โอ้ ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะ ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเนี่ยอยู่กับพี่เบียร์อยู่กับพ่อกานต์ชัย
อ่าพอกันใช่เขาเอาพี่บ่าวเลย
โอ้พี่บ่า
ลูกน้องคอยได้เลย
พี่บากับพี่บา
เออ พี่บ่าพ่อกัน
ผู้จัดการกลางเต็นท์คอยได้
โยก
บอก สู้ๆลุยๆครับ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะสวัสดีครับ บรรยากาศกำลังคึกคืนสวัสดีครับ
มาแล้วเจ้
ฮะ
มื้อนี้คือมาสวยมาบายมื้อนี้
ร้อยกว่าได้เจ็ดคลิปแล้วค่อยเมื่อซักผ้า
เจ้ ฟ้าโธ่
ครับตอนนี้กำลังซ้อมกันครับ อุ้ย เต้นผู้ชายใช่ไหม
หวาย เต้นผู้หญิงค่ะดูหุ่นสิ
อ๋อเต้นผู้หญิงเหรอ แม่นอึ้งแม่ไข่
ไม่ตกเวทีแล้วนะคะไม่ตกเวทีแล้ว
เบียร์ เต้นผู้หญิงผู้ชายนี่ เอากล้วยเต้นเขาไม่ให้เต้นผู้ชายเหรอ
โอ้
โมเมนอึ้งแม่ไข่ไหม
ไม่มีการตกเวทีแล้วค่ะ
เออ
เวทีดี
ว่าเขาอึ้งแม่ใครบางคุ้มจะฟ้องในบริแตกต่างจากเขาดอก
ใครออกกันได้ล่ะ มาบินตรงมาจากญี่ปุ่นเพื่อจะมาเป็นคอนบอย
ไหว มีพี่ยิ้มแล้วค่ะไม่พี่ยิ้มแล้วน้องสวยว่าเป็นคือเก่า
อ๋อ เออเอา
น้องสวยก็จะขอแต่เงินคือเก่าเหรอพี่ยิ้มนั่นก็ได้
ปัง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 
ฟังค่ะ
พอยังงามเร็วๆสองเลย
ผมมีเงิน
ผมมีเงินจ้ะ
อย่ามาหา นิสัยสันดาน
นี่เด้เนี่ยเลยนึง
ขอแต่เงินคน
พอเนี้ย
อยากกันก็
เงินอยู่นะ
อยากนั่นหาโดยทับแข่งตัวเองอย่าไปเกิดเป็นคนอย่าไปหาขอคน
ข่อยบ่ได้พกเงินมานำ
บอกเกี่ยวเขาโอนได้
<laughs> ข่อยบ่มีธนาคาร
นี่เห็นบอสแกน
บ่มีธนาคารมันอยู่ในบ้านไอ้บ้านเป็นรีสอร์ท
มันเคยขอคนนั่นเดี๋ยวมันเลยขอแต่คนหากินด้วยเราแข่งตัวเองหน่อยสิ เออาร์ก็นู่นนี่นั่นเออาร์ก็นู่นนี่นั่นสมพ่อบไปหนามาหลังลังค่าย่ำได้สิได้
มาแต่ขอ มันบ่ได้แล้วมันขอภาษาอยู่
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
สิไปใส่
สอบเบิ้งเบาๆก็ได้
เออเออเบาๆดูเบาๆน่ารัก
มันไส้ น่ารักเนาะ
อืม
น่ารักผอมด้วยขาวด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวก็เบ๋ ที่มันกินเห็ด
มันอิจฉาพ่อ
มันกินเห็ดเบียร์ได้หรือมันเบ๋
น่า
นางสร้างบ่ตายเนาะอีผากเฮ้ย
เห็นเด็กหน่อยเรียกปากว่ามันปอบหิวหิวเหยื่อแม่
กินแต่อาจารย์บาเถาอยู่หั่นล่ะ เก็บกดเถอะได้
พอไหม
เหี่ยวก็ฮดโปรตีนเจ้าของไหม เหี่ยวก็ฮดโปรตีนเจ้าของอยู่ไหมมันเก็บกดเก็บกด
ใจเย็นนะอย่านะใจเย็นนะ
เข้าไปฮ่องกงก็โทษฮะเขาอยู่ห้ามปลอมให้
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ใจเย็นใจเย็นหูอยู่หูอยู่เข้าใจอยู่ได้เข้าใจเนาะ
ใจเย็น แม่
พอแหลมยังไข้กว่า พอแหลมยังเดือนนึงเดือนหนึ่งกันได้สามเดือนอีกบ่ได้จักเทื่อ
มันเหนียวใส่ส่งดูเนาะ
มันยังส่งเนาะ
เขาใช้กระแงด
เข้าใจมันได้ตนมันเนี่ย แฟนเฮ็ดตาสองสันเฮ็ดหีสองสันเขาก็คือเก่า
ยิบแท็กซี่สั่นเนี่ยเขาเขาบอก
เออเย็บจากซีสันเขาก็บอลซอดคือเก่าดอก
เห็นเสริมมาซีเต่าเขาบอกเนี่ย
เออ
ก็ไม่อยากได้หกหุ่น
เอาหกเต่าขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอลซอดดอก
เมื่อได้จะสิออกเพลงเพลงที่สองนี่
บอกเกี่ยวกัน
ว่าต้องเปลี่ยนเรื่อง
มึงไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเลย
ว่าต้องเปลี่ยนเรื่อง
มึงมาเรื่องของมึงนี่ ก็ต้องเปลี่ยนเรื่องไปไปอย่างน้ำไปคนละแก้วไป
อีกแล้ว
เออไป
ให้ให้แฟนหนูได้บ่
ไทย
อืมน่าเสียอดดอกคนไม่แฟ
ไปไปไปเอาอย่าพูดมาก
ให้ให้ป้าป่าได้บ่
อืม
ให้คู่การนะบอก
ป้าป่านี่แหม
ไปไปไปเอาอย่าพูดมากไปเอาเบียร์
เอาให้ติดติดอุ้ยเลี้ยงดิ
โอ้
ใส่
แม่เลี้ยงป้าป่าแม่นี่
เลี้ยงเลี้ยงเอาเลยสามแก้วเนาะ
สามแก้ว
เออ เบียร์แก้วเป็นสามแก้วเนาะ
เบียร์ไปให้ป้าป่าเด้อมันจะโปะถ้าไม่เอาไปให้มันจะโปะ
โอเค
กูจะแบบ
เดี๋ยวนี่ก็เก็บกดก็ครับ สู้เก็บกดครับพวก
เป็นอย่างคือว่าเก็บกด
ปีหนึ่งไหนเทือหนึ่ง
พวกบริเซิงเข้าใจบ่
ไม่ได้เราให้เราเอากระจ้างแกงหลาย
เดี๋ยว นี่ก็บริ
ไอ้ไว้เสือ สารทางรูปมือซื่อ
เออ
ว่าจะคือกันใช่เนาะ
เอา
เอา
แต่ธรรมดาแหละ
เออเธอละพันหาหนึ่งได้ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวล่ะป้าป่ามานี่ก่อนโอม
เออ
อุ้ยมาเตือนมาด่ะ
พี่การชัยพี่การชัยเลี้ยงน้ำหนูนี่
โอ้ คู่ปอคู่ปอ
ขอบคุณครับ
พี่การใช้ป่ะนะ
เลี้ยง พอไม่ได้เลี้ยงดอก
อืม
เฮ้ย
พี่ปอเลี้ยง
ดูนะ
ค่ะไปเลยลูก
คู่ปอนะของคู่ปอเลี้ยง
ขอบคุณปอนะคะขอบคุณปอนะคะอันบ้านกินค่ะบ้านกินล่ะ
นิสัยกะลีนิสัยกะลีเล่าไหม เฮ้ย
มีแห้งอ่ะ
เฮ้ย
ตอนนี้ก็มีแห้งแล้ว แต่ยังมันโค
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เราเห็นยังเราเห็นยังไง
แล้วสิเห็ดอีหยังบู
จะเห็นยังไงเล่า
เจ้าสิส่งกาแฟข่อยตี ข่อยบอก
แล้ววะกินกาแฟฝ่าตายแล้ววะ
เจ้าอันทามแน่ไม่ใช่โจมาเหตุคาเขตแน่แท้
ฮะ
มาล่ำสองห่านใส่กันฉันขอถามแน่
ตอนนี้วงสามกำลังจะมาแล้วเพราะว่านางเบียร์เป็นพระนางเอก
ว่าใด
โอ้ย
วงหยางการใจลุงลำเพลิน
บอบอบอ
ข้าแดงดา
บอแมน
ปลาแดกดัก
บอแมน ผมพวกก็หย่อนหลักกำลังต้องการโต
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
มาแล้วรถ
เหตุคาเขตแน่แท้
เนาะเหตุผลเหตุผลเว
เบิ่งมือแรกจะขึ้นสองห่านใส่กันมา
เวทีสิตั้งจังใดนี่ขึ้นเลย
ท่านเด็กก็นับหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดนะตอนนี้ก็เปิดเพลง
อืม
อันแดนเซอร์นับว่าหอดสิบจักเทียพี่เราหอดแปด
เป็นหยัง
แต่แปดก็นับบ่หอดอยู่แม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป๊ก
เมื่อวานได้กินก๋วยเตี๋ยวของเขาบ่นี่
กินถ้วยหนึ่งแซ่บบักหลายแม่แซ่บคัก
อ่ะ
อ่ะผู้ฝึกมาแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่น้องครับ
ฝึกมาแล้วแม่ถ้าพ่อไปเยี่ยมห้องนั่นจะเข้าบอก
อยากไปอยู่ได้ไปโผล่หน้าไป
มา ปะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ